สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมโฟกแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกันนะ คนแรกนั่นก็คือ
อุ้งมึงค่ะ
อุงอิงนะครับ <laughs> แล้วคนต่อจากอุงอิงนั่นก็คือ
คิตาค่ะ
แล้วก็
มาใส่ค่ะ
ไอ้นี่ลืมบท <laughs> โซอย่าเพิ่งไปเชิดสิงโต เชิดชูตัวเองก่อนมาพูดชื่อตัวเองเนี่ย
ต้องใหม่นะ
อ่ะแล้วก็
เจเจ
มันมีภาพหนึ่งในหัว เราเข้าใจว่าไม่เจเจปิดใหม่ มันมีภาพหนึ่งในหัวคือเจเจกำลังนั่งขี้อยู่ แล้วก็ยิ้มแฉ่ง
ผมกำลังอัดอยู่นะคุณ ผมกำลังอัดอยู่นะ
คิว
ผมไม่มาตัดด้วยนะคุณ
คิว คิวพูดดิ
ไม่ต้องห่วงฉากพวกนี้เดี๋ยวเราตัดออกให้
มันพูดไปแล้วมึงอะไรหูหนวก
อ่ะแล้วคนสุดท้ายก็คือชิว ในวันนี้นะครับเราจะกลับมาเล่น Among Us อีกแล้ว ซึ่งก็ยังไม่เบื่อหรอกแต่ท่านผู้ชมเบื่อยังก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราเบื่อกันแล้วอะอ่ะ
ก็เบื่อ
แล้วออกเลยออกเลย
เดี๋ยวไม่ใช่ เราจะมีการเล่นบทบาทนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีบทบาทอะไรมากหรอก เราจะมีเป็นฆาตกรแฟนทอม แล้วก็จะมีเป็นฆาตกรที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ ก็ต้องระวังนะ เพราะเราก็ไม่รู้ครับว่าฆาตกรอ่ะจะเป็นแปลงร่างอุ๊ยอย่าเพิ่งพูดแทรกกันนี่มารยาทหน่อย จะชักมีด ก่อนชักมีดไปชักมีดก่อนไป
โอเคได้ครับผมทำเลยแล้วกัน
รู้สึกว่าช่องนี้มันไม่ให้เด็กดูแล้วว่ะ